ได้ปลาหมึกยักษ์มาค่ะวันนี้ มากินอะไรกันดีนะ
ได้ปลาหมึกยักษ์มาจาก หาดบ้านเพเป็นที่ขายของชาวประมงเลย บ้านเพระยองค่ะทุกคน ใหญ่มาก ก่อนอื่น อันนี้คือปลาหมึก ปลาหมึกจริงๆพี่เขา ชำแหละให้แล้ว เป็นหมึกค้อนค่ะหมึกค้อนก่อนอื่นเราจะมาเอาหนังดำๆนี้ออกนะคะ ก่อนที่เราจะไปย่างอ่าล้อหนังนี้ออกก่อนค่ะนี่เลย แทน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  ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย เต็มกระทะเลย ว้าวไม่ลง ว้าว หอมมากกลิ่นหอมมากค่ะ ว้าว ว้าว
ได้แล้ว
ขออนุญาตใส่มือเนาะค่ะเนาะ ฉ่ำๆไปเลยนี่ อืม อ่ะ อืม